ทายนิสัยคนเกิดราศีกันย์ ดวงชะตาวันเกิดของชาวราศีกันย์ แน่นอนมันเป็นเรื่องของธุรกิจเช่นเคย ชาวราศีกันย์แม้ว่าจะเป็นวันเกิดของคุณก็ตาม คุณน่าเหมาะกับออฟฟิศ คุณพยายามอยู่ดึกเพื่อทำงานสำคัญให้เสร็จก่อนที่จะอนุญาตให้ตัวเองไปงานฉลองสุดหรูได้ มันเป็นธรรมชาติของคุณนะไม่มีราศีไหนที่จะยึดติดกับงานและการบริการได้มากกว่าคุณอีกแล้ว แม้แต่ช่วงวันหยุดพิเศษคุณก็ยังรู้สึกมีความสุขมากกว่าที่จะได้ขีดฆ่ารายการสิ่งที่ต้องทำ ก่อนที่จะไปพักผ่อนคุณเป็นราศีที่ต้องการเป็นที่ต้องการ ผลก็คือคุณมีแนวโน้มที่จะดูแลคนอื่นคุณมักเต็มใจให้ความช่วยเหลือคนอื่น คุณมีความเสี่ยงที่จะทำงานมากเกินไปและลืมที่จะเล่น อนุญาตให้ตัวคุณเองอย่างน้อยที่สุดได้สนุกในวันพิเศษของคุณเถอะ คุณรักความเป็นระเบียบและการเติบโตอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เป็นระบบระเบียบและมีประสิทธิภาพ ถ้าอะไรก็ตามไม่อยู่ในที่ที่มันควรจะอยู่ คุณจะกังวลมาก คุณมักวิจารณ์ตัวเองได้แย่ที่สุดชาวราศีกันย์ ในความเป็นจริงแล้วคุณน่าเครดิตดีกว่าที่ตัวเองคิดเสียอีก คุณเป็นคนช่างระมัดระวังและมีแผนสำรองเสมอ คุณมีน้ำใจและมักรายล้อมด้วยผู้คนที่มีความคิดอ่าน การแสวงหาความเป็นเลิศทางปัญญาทำให้คุณต้องใช้พลังงานมาก แล้วมันก็ให้ผลที่คุ้มค่าด้วยคุณเป็นคนที่มีปฏิภาณไหวพริบดี แต่ได้โปรดเธออย่างน้อยในวันเกิดของคุณคุณช่วยอนุญาตให้ตัวเองได้ชื่นชมยินดีไปกับขนมเค้กคัพเค้ก หรืออื่นๆที่ไม่ค่อยจะดีต่อสุขภาพนักได้ไหม คุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะห่วงใยในสุขภาพ ซึ่งนั่นก็เป็นคุณสมบัติที่น่าชื่นชม แต่บางครั้งบางคราวก็อนุญาตตัวเองเถอะ อ้ออีกอย่าง ให้ใครสักคนไปช่วยทำความสะอาดห้องของคุณบ้างนะ บุคลิกภาพของชาวราศีกันย์ ราศีกันย์เป็นราศีที่หกของปีโหราศาสตร์ และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของราศีกันย์ก็คือหญิงพรหมจรรย์ ชาวราศีกันย์เป็นคนฉลาดอดทน และอ่อนน้อมถ่อมตนความที่ดาวพุธเป็นดาวประจำราศี คนที่เกิดในราศีนี้จึงเป็นคนคิดเร็ว ช่างสังเกต และช่างวิเคราะห์ชาวราศีกันย์มักให้ความสนใจกับรายละเอียดที่เล็กที่สุด และความเป็นคนมีเซนส์ของชาวราศีกันย์ทำให้พวกเขาเป็นราศีที่มีความระมัดระวังมากที่สุดราศีหนึ่ง วิธีการใช้ชีวิตของพวกเขาทำให้มั่นใจได้เลยว่าไม่มีทางที่จะพลาดโอกาส ชาวราศีกันย์มักอ่อนโยน แต่ก็มีความระมัดระวังสูงด้วย